ยงเป็นการทำหนังสือเคยเห็นไหม
ทำยังไงอาจารย์
ก็เขาให้สัมภาษณ์แล้วมันก็เลยออกมาเป็นหนังสือ
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นอ่านก็ได้ฟังก็ได้อยากฟังไหมว่าคุณเสนาะพูดอย่างไรบ้าง
อ๋อ อยากฟังอาจารย์
อ้าวถ้าอย่างนั้นไปเอาบางช่วงบางตอนมาฟังกัน
ครับ
เท่าที่พี่จำได้เนี่ยมาสนิทตอนที่อย่างพี่มวลว่าป่ะ43วันเกิดพี่แล้วก็เลยไปจับมือกันว่าจะร่วม
คืออย่างนี้นะครับ ที่สนิทกันจริงๆหรือว่าไม่เคยสนิทกันเลยนะความจริงกับผมกับทักษิณเนี่ยไม่เคยสนิทกันมาจริงๆจังๆช่วงหนึ่ง ตอนที่ผมมาจับมือกับพี่จิ๋ว ก่อนตอนที่พี่จิ๋วเลือกตั้ง ต่อสู้กับพรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทย นะครับก็แรงตอนนั้นแต่พรรคชาติไทยก็ถือว่าอยู่ในพันธมิตร
ตอนนั้นเขาเข้ามาสัมผัส
เขาผมเป็นเลขาพรรค
ครับ
ก็เป็นนักรบอยู่ ในช่วงตรงนั้นเขาก็เชิญไปกินข้าวใกล้ๆละ ใกล้ๆจะเลือกตั้ง พี่น้องมีทางสู้ได้ไหมอะไรได้ไหม ลักษณะอย่างนั้นนะครับก็มาถามมาอะไร ผมบอกว่า สู้ได้ แต่ว่า ถ้าอย่างนี้นี่ แต่ว่าถ้ามันกระท่อนกระแท่นอย่างนี้เนี่ยก็คงจะ ลำบาก เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับกำลังทรัพย์ว่ากันเถอะ พี่หน่อยคิดว่าจะใช้อีกสักเท่าไหร่ ผมก็บอกไป ก็
เขาก็ช่วย
รู้สึกว่าเขาจะจัดมาให้นะ
ครับ
แต่ว่าเขาจัดไปทางพี่จิ๋ว แล้วก็เอามาเสริมกำลัง ให้
ตอนนั้นเขายังอยู่พลังธรรม สมัยตอนพี่จิ๋วได้เป็นนายกเนี่ยเขาไม่ลงสมัคร
แต่เขายังเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรม
เป็นหัวหน้าที่ไม่ลงสมัคร
ถึงว่าชักเข้าชักออกชักเข้าชักออก
ตอนนั้นใช่เขาชักออกที่ถูกด่า
ผมยังจำได้เลย หลังจากเลือกตั้งตูมมาแต่ตั้งรัฐบาลเนี่ยพี่เป็นมท.1จน
ลาออก
ลาออกอ่ะ11 เดือนกว่านะ เขาเป็นรองนายก ผมก็ไม่ได้ไปไม่ได้ผูกพันอะไรกันมากนะฮะเป็นรองนายกอยู่ก็เอาว่ากันไปผมก็เป็นมท.1ก็ว่ากันไป
โอ้โหนี่อาจารย์ ตกลงมันก็จริงสิ คุณทักษิณเนี่ยให้เงินพรรคความหวังใหม่ผ่านพลเอกชวลิตอาจารย์
เอาจริงแน่แต่ว่าเขาจะแบ่งให้ป๋าเหนาะบ้างหรือเปล่านะอันนั้นเป็นเรื่องที่ยังสงสัยอยู่ใช่ไหม
เอ๊ะ อาจจะกินรวบหรือกินแบ่ง <laughs>
<laughs> แล้วเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ลักอัดคุณเสนาะนะ
อ๋อ
บอกเลยขออนุญาตแล้วมีคุณประมวลอยู่ด้วยรู้จักคุณประมวลไหม
อ๋อประมวลรุจนะเสรีเนี่ยนะอ๋อ
ใช่แล้วพอแล้วผมไปอีก3 คนไป ไปอัดเทปเพื่อที่จะเอามาเขียนบทความให้คุณเสนาะว่ารู้ทันทักษิณเล่ม4เนี่ยเป็นยังไงนี่ไม่ได้ลักอัด
อ๋อ โอ้ก็พูดมาจากตัวตนที่แท้จริงของคุณเสนาะเลย
ก็ตัวหนังสือก็อยู่ในนี้ในที่สุดก็ส่งไปให้คุณเสนาะตรวจ
เอาละ อ่า
คุณเสนาะตรวจบอกเออใช่สั่งซื้อ10,000 กว่าเล่มเอาไปแจกให้ในวันเกิดกับบรรดาพรรคพวกด้วย
โอ
ภูมิ้ใจมาก
<laughs> เอาละอาจารย์ผมดูจากภาพข่าวนะ ตอนนั้นคุณจำลองก็ยังหนุ่มนะอาจารย์นะคุณทักษิณก็ยังหนุ่มชัยวัฒน์สินสุวงศ์
ก็หนุ่ม
<laughs> คู่กัดกันเนี่ยก็หนุ่มนะฮะโอ้คุณสุดารัตน์ยังอ้อๆอยู่เลยอะ
<laughs> แล้วไอ้ตู่ล่ะ
เอ๊ะตอนนั้นตายังไม่โปน
อ๋อยืนอยู่ข้างหลัง
ยืนอยู่ข้างหลังยังไม่ดู
อ๋อ
<laughs>
รู้ไหมว่าคุณเสนาะเนี่ย เคยเตือนคุณทักษิณ ที่ให้สัมภาษณ์กับผมเนี่ย
เหรอ
บอกว่าแล้วก็อยู่ในเล่มนี้ด้วย
เหรอฮะ
ที่เอาคนมาขึ้นทะเบียนเป็นคนจนจำได้ไหม
ครับ อ๋อทะเบียนคนจน
แล้วคุณเสนาะบอกว่าเตือนแล้วว่าจดทะเบียนไปเฉยๆอย่างนี้เนี่ยไม่ได้โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร แล้วอย่างนี้เนี่ยมันหลอกคน
โอ้
พูดอย่างนั้นเลย
เออ
แล้วทักษิณเขาบอกว่า คนเนี่ยถ้าตาบอดมันจะรู้มันจะกลัวเสือเหรอ
อ่ะ
อยากฟังไหม
โอ้อยากฟังครับอาจารย์
อ้าวจะอยากฟังไปฟังเสียงคุณเสนาะเลย
น้องไอ้นี่มันทำไม่ได้นะ น้องไปประกาศได้ยังไง การไปเอาเขา มาขึ้นทะเบียนคนจนเนี่ยมันจะเกิดปัญหานะ พี่อาจจะตามน้องไม่ทันนะไอ้เรื่องอย่างนี้นะ พี่ทำงานแต่บูบูนะไอ้งานอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าพี่มองเห็นนะแต่ โดยจิตสำนึกเนี่ย พี่ว่ามันปฏิบัติไม่ได้ มันทำไม่ได้นะ พี่ก็อยากจะรู้ว่า ขอเป็นความรู้หน่อยเถอะจะทำยังไงอยากประมวลดักเลย โธ่พี่นอ คนตาบอดมันกลัวเสือเหรอ ถ้าเราไม่พูดอย่างนี้ถ้าเราไม่อย่างนี้เราจะได้เสียขนาดนี้เหรอ แม้กระทั่ง SML เนาะมันจะเข้าข่ายนะ
ซื้อเสียง
ซื้อเสียงนะ
หมู่บ้านแล้วเท่านั้นเท่านี้
เนี่ย ถ้าเราประกาศก่อนเนี่ยไม่เป็นไรนะนี่จะเลือกตั้งนะเนี่ยอยู่ในภาวะเลือกตั้งนะ
พี่เคยเตือน
ฮะ
พี่เตือน
นี่อยู่ในภาวะเลือกตั้งเลยนะนี่มันเข้าข่ายเลยนะน้องนะล้มทั้งพรรคเลยนะ
แล้วเขาว่าไง
ไม่ได้นะ อันนี้สัญญาว่าจะให้เลยนะ
ใช่เลยล่ะ
อันนี้ชัดเจนนะไหม
หมู่บ้านใหญ่ให้เท่าไหร่
มีคนก็ไปถาม
กกต
กกต.วาสนาก็ออกมาป้อมแม่
บอกเป็นนโยบาย เป็นนโยบายรัฐบาล
เป็นนโยบายรัฐบาล
ย่อมทำได้ ถ้าเป็นรัฐบาลจะพูดงี้เป็นนโยบายทำ
เอ๊ะเสียงใครนะอาจารย์เมื่อกี้
เสียงคุณประมวล
อ๋อ
ที่อยู่ข้างๆคุณเสนาะนั่นละ
โอ้ สรุปว่าเขามองชาวบ้านเนี่ยเหมือนคนตาบอด ไม่รู้เรื่อง
ใช่เพราะฉะนั้นจะจูงไปไหนมันจะกลัวเสือเหรอที่บอก
<laughs> แล้วคุณเสนาะก็บอกใช้เงินหลวงเนี่ยนะมาหาเสียงอาจารย์
แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกกกต.มันก็เป็นคนของเรา
โอ้
มันเป็นนโยบายอ้างว่าเป็นนโยบายของรัฐสักอย่างหนึ่งโอ้ชัดไหม
โอ้โห
นี่เปิดจากคนวงในเลย
โอ้คนวงใน
นะครับ แล้วยิ่งกว่านั้นมีอีกตอนหนึ่ง
ครับ
คุณเสนาะเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ว่า
บอกว่าไงครับอาจารย์
ยังมีการใช้ระบบธุรกิจของครอบครัวเข้ามาจัดการผลประโยชน์ในรัฐบาลแบบเบ็ดเสร็จ
ครับ
เริ่มตั้งแต่การขนเอาคนที่เคยทำงานกับตัวเองในบริษัทเข้ามาแบบยกชุด มีการเอาคนของตัวเองเข้าไปวางไว้ในกระทรวงทุกกระทรวง
อืม
โดยไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งที่มีอำนาจอย่างเป็นทางการ
อืม
แต่ทุกคนในกระทรวงนั้นจะรู้กันว่าคนคนนี้คือคนของเขา
อ๋อ
ถ้าจะทำอะไรก็ต้องผ่านเข้าไปทางคนคนนี้
เออ
เรียกว่าส่งตัวแทนเข้าไปดูผลประโยชน์ในทุกกระทรวง
โอ้
มีอยู่ 2-3 คนที่ดูทุกกระทรวงเป็นเหมือนหลงจู้
เออ เขาเอาคนเหล่านี้ไปทำอะไรอาจารย์
ไปทำอะไรเนี่ยไปฟังคุณเสนาะเสียงตัวคุณเสนาะเองเลย
เออ
ก็ที่พี่บอกไง จะมีนั่นมาเลยอย่างเลขาพรรคออกมาเลย นี่ รีบทำนะเดี๋ยว งบ อันนี้มันจะนั่นแล้วนะ
5,000 6,000 ล้าน
จะเอากี่พัน
อืม
อย่าง สลาดเนี่ย ต่อหน้าผมเนี่ยอย่างนี้นะ เอาไป 5,000 หรือจะเอา 6,000 หรือจะเอากว่านั้น แต่ ต้องเอามาค่าพรรค 10% ต้องมีกติกาอย่างนี้ พอ ก่อนงบ มันจะต้องไปผ่านครม.อีกถูกไหมอะไรอะไรนะต้องไปขอครม.อีกอะไรวะแต่ตกลงกันหลักการนี้นะ
ใช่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 มันต้องมีขั้นตอน
ถูกไม่ถูกอ่ะ
อืม
พอนั่นมาเนี่ยมันก็จะต้องไปทำไอ้ 5,000 ล้านเนี่ย
เป็นโครงการ
ทุกโครงการเลยเนี่ยจะต้องมาตัวเงินเนี่ยมันจะต้องออกไปในโครงการใน 5,000 ล้าน ถูกไม่ถูกอ่ะไม่ใช่ว่าไปทำ 4,500 นะ
ใช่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 ต้องทำให้
มันต้องทำให้ครบ 5,000 ล้าน
5,000 ใช่ใช่
แต่ว่าหรือจะต้องไปแฝงอะไรไว้บ้าง
เรื่องของไปเขียนเอา
โครงการนี้100 ล้าน แฝงไว้ตั้ง 10% ก่อนอะไรเนี่ยต้องแฝงไว้
ครับ
10% โครงการนี้500 ล้าน เนี่ยใช่ไหมต้องแฝงไว้
อันนี้ผมที่ผมถาม
แล้วก็จะต้องไปตกลงกับต้องไปหาผู้รับเหมาเสร็จอะไรต้องมันต้องมีพิธีการอาจจะกรณีพิเศษหรืออะไรก็ว่ากันไปคุณต้องทำให้ท่านให้ได้นะถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็อยู่ไม่ได้นะตรงเนี้ย
อ่าฮะ โอ้โห มีต่อจากนั้นอีก
มีเด็ดวันนี้อีกเหรอ
ต่อจากตรงนี้เลย คุณเสนาะบอกว่าจากนั้นก็ไปตกลงกับคนของเขาผ่านคุณหญิง
โอ้โห
ตกลงกันเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็ส่งเรื่องมาให้ตัวตายตัวแทนทางการเมืองที่เขาไว้ใจคนที่เคยเป็นลูกจ้างในบริษัทมาก่อนพอเข้าครม.นายกจะเป็นคนนำเสนอโครงการเองอนุมัติให้เองเสร็จสรรพ
โอ้
รัฐมนตรีทุกคนไม่ต้องคิดไม่ต้องสงสัย
โอ้
ทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่า 10% นั้นมีอยู่เท่าไหร่แล้ว คงต้องไปถามคุณหญิง
โอ้
โอ้
อาจารย์ นี่มันแฉกันจะจะแบบนี้เลยหรือ
นั่นละ อยากฟังไหมว่าคุณทักษิณเองเนี่ยก็เคยแฉพฤติกรรมของคุณเสนาะ
แฉกันไปแฉกันมาหรือ
ผมเนี่ยมีเทปยังเก็บอยู่ที่เคยสัมภาษณ์คุณทักษิณและเคยออกอากาศมาแล้วพูดถึงพฤติกรรมของคุณเสนาะว่าอย่างไร
โอ้พออาจารย์พูดอย่างนี้ผมอยากฟังเสียแล้วอาจารย์
อ้าวถ้าอย่างนั้น จำได้ไหมว่าเมื่อตอนที่พลเอกชวลิตเขาปลดคุณเสนาะออกจากเลขาธิการพรรคความหวังใหม่นะตอนนั้นจำได้ไหม
ครับ จำได้ครับ
แล้วมันมีข่าวออกมาว่าทักษิณกำลังชวนเสนาะไปอยู่ที่ไทยรักไทย ผมก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์คุณทักษิณ
ครับ
แล้วฟังไหมว่าคุณทักษิณพูดว่าไง อ้าวอยากจะรู้ไปดูกัน
ครับ
อุดมการณ์ของไทยรักไทยคืออะไรครับถ้าตอบอย่างสั้น
ทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์เพื่อบ้านเมืองเน้นเรื่องของบ้านเมืองมากกว่าการเมือง นะครับ แล้วก็ไม่ได้ห่วงเรื่องการเลือกตั้งงวดหน้ามากกว่าห่วงของเจเนอเรชันหน้าว่าจะอยู่กันอย่างไรนะครับ
ครับ ท่านเน้นเรื่องของบ้านเมืองมากกว่า
ครับ
สมมุติว่ากลุ่มวังน้ำเย็นขอย้ายมาอยู่ด้วยนะครับ ยินดีไหมครับ
อย่าไปสมมุติเลยครับมันไม่เกิดหรอกครับ
ทำไมถึงไม่เกิด คุณทักษิณก็เคยช่วยเหลือซื้อสนามกอล์ฟมาแล้วก็ซื้อ
ก็ สนามกอล์ฟนี่นะครับ ราคาที่ผมจ่ายไป500 ล้าน500 ล้านนี่มีที่อยู่ประมาณเกือบ500 ไร่ และมีสนามมีคลับเฮาส์หลังเบลอสร้างด้วยเงิน100 กว่าล้าน worth ไหมครับ และเป็นสนามที่ใช้แข่งเอเชียนเกม เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการช่วยเหลือครับเป็นการซื้อกันทางธุรกิจในฐานะคนรู้จักกันมาเจรจาค้าขายกันแล้วมองว่ามันเป็นสิ่งที่ worth ที่จะซื้อผมก็ซื้อแค่นั้นเองคงไม่ได้เป็นเรื่องของบุญคุณ ผมไม่ได้มีบุญคุณกับคุณเสนาะ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของผมไม่มีบุญคุณกับคุณเสนาะเขาเพราะคุณเสนาะก็มาเสนอขายผมผมคิดว่ามันราคามันสมเหตุสมผลก็ซื้อบังเอิญเป็นคนรู้จักกันเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่เกิดหรอกครับ
อาจารย์ แสดงว่าที่คุณทักษิณบอกว่า